สวัสดีครับเซลล์หนุ่มนะครับรถยนต์มือ2ดีออโต้ยูสคาร์ครับวันนี้นะครับหนุ่มมีรถกระบะนะครับเป็นกระบะแต่งซิ่งเลยเลขไมล์น้อยนะครับแล้วก็ปีใหม่ด้วยจะเป็นรุ่นไหนจะเป็นโฉมไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ คันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Triton นะครับตัว GLX นะครับเป็นโฉมปี 2017 นะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับรูปทรงเขาดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับด้านหน้าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับสีนะครับก็เป็นสีดำนะครับไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมรมดำนะครับมีเฉพาะตัว GLX เท่านั้นนะครับโลโก้ Mitsu นะครับเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับของเดิมติดมาจากโรงงานเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ตัวนี้นะครับซุ้มล้อนะครับติดมาให้แล้วนะครับทั้ง 4 ฝั่งนะครับติดมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 18 นะครับเป็นล้อ Type C SSR นะครับส่วนยางนะครับเป็นยางของสยามมิสนะครับเป็นยางปี 2022 นะครับลูกค้าได้ไปนี่บอกเลยว่าใช้ยาวๆแน่นอนเลยกระจกมองข้างนะครับข้อกระจกนะครับเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้นะครับของเดิมจากโรงงานนะครับเป็นรุ่น GLX นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับข้างๆติดมาเรียบร้อยนะครับไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบ LED นะครับตัวนี้ติดมาเรียบร้อยแล้วส่วนมือเปิดนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับทั้ง2ฝั่งเลยทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะครับด้านหลังก็นี่ครับซุ้มล้อติดมาให้เรียบร้อยนะครับส่วนยางข้างหลังนะครับเป็นยางของ Bridgestone Storm RZ นะครับตัวนี้ก็เป็นยางแบรนด์ไทยนะครับตัวนี้ก็เป็นยางปี 2022 เหมือนกันนะครับล้อแม็กแต่งซิ่งอลลอยขอบ 18 เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับส่วนของไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ 3 จุดประมาณนี้เลย แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับเป็น LED นะครับติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูโครงสร้างของเขา นี่ครับเดิมๆนะครับบอกเลยว่าคันนี้ใช้งานคือน้อยมากนะครับเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับเราดูภายนอกกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านในเลยนะครับภายในนะครับคันนี้ ดีไซน์เป็นสีดำนะครับสีดำเป็น no black นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่แผงประตูนะครับแผงประตูนะครับมีสวิตช์ควบคุมกระจกนะครับขึ้นลงซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็สวิตช์ปรับกระจกมองข้างนะครับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากนะครับเลขไมล์เพียง 69,000 โลเท่านั้นเองครับในส่วนของความปลอดภัยนะครับตัวนี้ให้มาเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ2ลูกนะครับ ระบบเบรกเป็นระบบเบรก ABS นะครับแล้วก็ เครื่องเล่น Multiplay นะครับตัวนี้นะครับรองรับระบบ FM นะครับ AM AUX CD USB นะครับ มีให้ครบเลยนะครับแล้วก็ระบบแอร์นะครับเป็นระบบแอร์ปรับ manual นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ มีพัดลมปรับ4ระดับนะครับ ข้างล่างก็เป็นช่อง power outlet นะครับ1ช่องนะครับแล้วก็ช่องเสียบ USB นะครับ อีก1ช่องนะครับ ส่วนเกียร์นะครับเป็นเกียร์5 สปีดนะครับตัวนี้ยังไม่ได้เป็น6 สปีดนะครับ แล้วก็เบรกมือก็เป็นเบรกมือแบบ manual นะครับประมาณนี้เลย ช่องคอนโซลนะครับ ตรงกลางตรงนี้มีช่องวางแก้วมาให้อีก 2 ช่องนะครับ แล้วก็คอนโซลกลางตรงนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับกำมะหยี่ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ร้อนแน่นอนนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นให้มาเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็มีพนักพิงข้างหลัง นะครับติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนผ้าหลังคานะครับผ้าหลังคาเป็นสีขาวนะครับ รุ่นนี้มีไฟ ติดบนเพดานนะครับ1จุดมาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันต่อครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อนี่โครงสร้างนะครับนี่ส่วนนี้เลยนะครับ พลาสติกกันรอยนะครับ บอกเลยว่าร่องรอยการใช้งานคือน้อยมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คกันนะครับนี่ครับ เม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ ไม่เคยแกะถอดเชื่อมเลยนะครับ ประมาณนี้เลยส่วน บานพับนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ ไม่เคยแกะเหมือนกันครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งกันครับโอเคครับ อีกหนึ่งฝั่งนะครับ นี่เลยแกะให้ลูกค้าดูเลยนะครับ น็อตเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ รุ่นนี้ บอกเลยว่าคันนี้นะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับ 100% แน่นอนนะครับ บานพับไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่โครงสร้างด้านหน้ากับเครื่องยนต์กันเลยครับ นี่เลยครับ โครงสร้างด้านหน้าบอกเลยว่าเดิมมากๆนะครับเรามาดูน็อตฝากระโปรงนะครับ อันดับแรกเลย น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยถอดเลยนะครับ นี่เลยน็อตแก้มนะครับ นี่เลย น็อตตาไฟนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยนะครับ พลาสติกกันชนด้านหน้านะครับ ไม่เคยถอดเหมือนกันนะครับ ไม่มีรอยซ่อมใดๆทั้งสิ้นเลยน็อตตาไฟอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไม่เคยแกะเลย น็อตแก้มไม่เคยแกะเลยน็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับ ยางรองฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้ของเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยนะครับ บอกเลยว่าเดิมๆนะครับคันนี้นะครับ คันนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นขนาดเครื่องยนต์ 2.5 นะครับให้พลังแรงม้าสูงสุดที่ 128 แรงม้านะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่า 16 กิโลลิตรนี่สบายๆเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็แรงมากๆเลยนะครับคันนี้โอเคครับก่อนจากกันวันนี้นะครับ ผมขอฝากคันนี้เลยนะครับ Mitsubishi Triton นะครับ m y w e c ปี 2017 นะครับ เป็นตัว GLX นะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าจะได้เป็นแม็กแต่งซิ่งนะครับขอบ 18 นะครับ แล้วก็เป็นยางปี 2022 ด้วยนะครับ แล้วก็ซุ้มล้อนะครับติดมาให้ครบแล้วนะครับ แล้วก็มีโช้คนะครับด้านหลังนะครับ อันนี้ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ราคาเลยนะครับ คันนี้นะครับเสนอราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับ ย้ำราคาอีกรอบนะครับ คันนี้นะครับ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ Mitsubishi นะครับ Triton ปี 2017 นะครับ เป็นตัว GLX นะครับ เลขไมล์เพียง 69,000 โลเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับสำหรับราคานี้นะครับ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ คันนี้นะครับบอกเลยว่าดอกเบี้ย 0% นะครับ นาน 6 เดือนเลยนะครับ คันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับสนใจนะครับเข้ามาดูตัวรถได้ที่ d Auto Used Car นะครับสยามนิสสันอุบลราชธานีนะครับ หรือติดต่อผมเลยก็ได้นะครับ เซลล์หนุ่มครับ 0642025545 ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ